อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
ครับผมภารกิจตั้งแต่เมื่อวานนี้ฮะจนกระทั่งถึงวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนะฮะหลังจากที่ทางประธานมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเชคริดอมาสมาดีได้ อนุมัติโครงการ ช่วยเหลือน้ำท่วมนะฮะ ทางทีมงานภูเก็ตนะครับมุสลิมมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตเองก็ได้จัดเตรียมทำถุงยังชีพนะครับก็คือลงพื้นที่ในการที่จะซื้อของนะ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อคืนเองก็ได้เตรียมแพ็คถุงนะฮะถุงยังชีพให้เรียบร้อยประมาณหนึ่งร้อยแปดถุงนะครับผม
ครับ
แล้วก็ยังมีชุดเครื่องนอนอีกสิบหกชุด นะครับแล้วก็มีเครื่องครัวอีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดนะฮะที่ บ้านที่ถูก พัดออกไปหมดเลยนะครับผม
ครับ ครับผมภาภารกิจในครั้งนี้ฮะจะมีการช่วยเหลือในส่วนใดบ้างครับ
ครับ ก็จากการลงพื้นที่ใน ครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้เก็บข้อมูลต่างๆเอ่อเราก็จะช่วยเหลือในส่วนของที่ยังขาดเหลืออยู่นะครับจากถุงยังชีพที่มีอยู่นะครับก็จะมีในส่วนของเอ่อเครื่องใช้ต่างๆที่จะนำไปใช้ในการทำความสะอาดบ้านเรือนต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่
ครับ
บางบ้านที่มีผลกระทบกับในในส่วนของเอ่อเครื่องนอนต่างๆที่ถูกน้ำพัดพาไปเนี่ยเราก็จัดซื้อให้ตรงนี้นะครับ
ครับผม จะไปที่ไหนบ้างฮะ
ก็วันนี้นะฮะเราลงในในส่วนของ เอ่อพื้นที่บ้านหนองจอกนะครับผม อำเอ่อตำบล เอ่อท่าสะท้อนนะครับผม
ครับผม
อำเภอ เอ่อในส่วนของเอ่อที่สุราษฎร์ธานีครับผม
ครับผม
นะ
หลังจากวันนี้ไปฮะจะดำเนินการต่อไปอย่างไรฮะเกี่ยวกับการช่วยเหลือน้ำท่วมฮะ
ก็ เอ่อเราก็ยังมีการเก็บข้อมูลนะฮะแล้วก็ลงพื้นที่ในพื้นที่ต่างๆที่ยังเอ่อมีความเดือดร้อน นะฮะและก็ได้ผลกระทบจากน้ำท่วมนะในพื้นที่ต่างๆก็อย่างเช่นในส่วนของ เราเอ่อเตรียมไว้ที่จะลงในพื้นที่ในส่วนของนครศรีธรรมราชที่ยัง มีการตกค้างของการช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้นะครับเอ่อเราก็จะเข้าไปนำไปสู่การช่วยเหลือแล้วก็เอ่อสนับสนุน เอ่อถุงยังชีพนะครับ
ครับผม ทางด้านของงบประมาณฮะตอนนี้เนี่ยมีเพียงพอไหมฮะยังต้องการที่ให้พี่น้องเนี่ยร่วมมาบริจาคอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ เท่าที่มีอยู่เนี่ยเราก็พยายามที่จะใช้ให้ ให้ให้พอเพียงแล้วก็
ครับ
คือถามว่าความเดือดร้อนของพี่น้องนะมีมีอยู่เยอะนะครับพอสมควรผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับแต่ว่าเราก็อาจจะช่วยในส่วนของเท่าที่มีงบประมาณอยู่ นะครับผมถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจที่จะร่วมโครงการก็ยัง สมทบแล้วก็เพิ่มเติมมาได้
อืม ครับผม ครับผม สุดท้ายฮะเชิญชวนพี่น้องร่วมบริจาคช่วยเหลือโครงการนี้สักเล็กน้อยครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะฮะก็คือยังมีความเดือดร้อนของพี่น้องของเราที่ยังรอการช่วยเหลือนะฮะอย่าให้กระแสที่มันมีในช่วงแรกเนี่ยมันหดหายไปแล้วก็เราก็ปล่อยให้ ความยากลำบากที่ยังเกิดขึ้นกับพี่น้องของเราเนี่ยยังคงอยู่ฉะนั้นแล้วเราอาจจะ เก็บตกในการให้ความช่วยเหลือนะฮะในในส่วนตรงนี้ก็อยากจะพี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะเข้าร่วมในการที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะนำความช่วยเหลือเหล่านี้เนี่ยให้กับพี่น้องของเราก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือและก็ติดต่อบริจาคให้กับมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติในการที่จะนำความช่วยเหลือเหล่านี้นะครับไปให้กับพี่น้องของเราครับ
ครับผม ครับผมครับทีนี้ต้องขอบคุณมากนะครับยาซากัลลอฮ์คอรอนนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผม ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์